พุทโธ เอ๋ย นรัง กาย เหมือน ดาบที่ไร คมฟัน เปรียบเป็น พรังคาร คนข้าง หมดคมเปรียบเหมือนลง เรื่องน้อย ลงลอย นาวา มีมารร้ายตามลา เรือแทบจังรม ตั้งแต่ เด็กน้อยๆก็น่ากำลัง กินนม แน่เริ่มเข้า รังคม ชีวิต ในของวายเมื่อมัด ที่มา ก็นาวาชีวิตหมู่มวลญาติมี ช่วยพิษ สังไม นะเมื่อถึงปัจฉิมนะขนำไม่ยิ้มมองใคร นะสังขารร่างกายก็ตกโศ พรังวังนะรูปักขันธาก็รูปักขันโทกนาสังขารเอี่ยมออกเป็นเรือนทุงคังมีทุกนาอยู่รอบตลอดสองฝั่งนางละลา หลังรังก็แทบจะหมด อะไร เมื่อถึงที่สุดนะใครจุดจวนจบในจังพากายรบหนีมัจจุราชตัวร้าย จังพึงพระ รัตตา นาไตร ศีลทานทำไว้ ประจำนางวังที่ ก็เราไม่รู้ถึงที่สุด เราจะหมดลมไป เกิดแก่ เจ็บตายวันไหน กันแน่ จะลุกโอยจะนั่งโอย แหลงลอยล่อแล โลกของคนแก่ มีปะจำกายสิ่งที่รักมันกลับมาห่างในที่ชังมันเข้ามาชิด ทิ้งรักแน่สนิทแน่กลับมา เมื่อนายแน่พระยานยังอยู่มองกันดูเนื้อ ก็ได้ ดูตา ดูยายก็เมื่อชีวิตท่านยังต่างคนเริ่มต่างอยู่ให้ดูคุณปู่ คุณย่า ยามมาแก่ ชราแล้วต้องมานอนหันหลังปงอา นิจจังนะก็สัง ขารา จึงขอเริ่มเรื่อง นะเป็นเมืองหลังนะถึงอานิจจังนะถึงอา นิจจาก็ตายแล้วสูญเปล่า เนไม่เข้าท่า ว่าสังขารา ก็ไม่ยืนยงนะสำหรับ เป็นของนะพระธรณีกนีมันไม่มีดีโยมก็อย่าไปลงเดียวก็ เจ็บไข้ วายชีวง โยมอย่าไปลงนับพังวง ยินดี อันความชรา อันความชรากำเข้า มาแล้วก่อนเคยผ่องแผ้ว วันสดสี มันกลับขาดแคล้วนะไปทั่ว อินทรีย์มันไม่มีดีก็เหมือนดัง ก่อนมา จะร้องถามกายในว่ากายเอ่ย อย่าแก่เลย นะกายจ้า กายก็ ชะเล ลงไปแก่ชลามนั้นโท ทิ้งว่านิราธิการจะร้องถามผม ว่าผมเอ่ย ยังออกเลย นะเกสี ผมก็เริ่มงอก แสมนะทุรี วันเต็มเก สี น่าเสียใจพัน จะร้องถามฟัน ว่าฟันเอ่ย ยากเลย น่าจอมควัน ฟันก็ แคลนครอนเอารงนะทุกวัน ไม่มีใดมัน จริงจังกันเชียวก็อันเนื้อนาง ว่าของเรา ก่อนเคยใส่สด บางอย่างหรือก็เริ่มหด บางอย่างนะก็เหี่ยวนางหุ้มเนื้อนุ่งนางคันเทียวนะไม่น่าแน่เลี้ยวไม่น่าแน่มองนี่แหละโยมจากขพอดตอน เป็นสาวๆก็ดูข่าวเป่งปังก็งามดอกบัวตัง รอยตามกังเซ อันไกลเรรวนกลับ นาปวนเป ไม่มีใดแน่ ไปหมดทุกคน ย่อมอยู่ในหัตถ์ องค์พระมัจจุราชความมรณะ คือความตาย คือความตายนี่แหละคุณโยม กัน ทั้งหลาย จงโปรดเข้าใจ ในอ่างนิจจัง ไม่ว่ายกเท้า หรือเก้ายาง มันขัดมันขวางไปเสียทุ่งท่า ตาสองข้าง ทางซ้ายขวา กราบเป็นฟ้า โยอาจิน ทั้งหูอึงอื้อ เริ่มคอยตึงหนัก เวลาใครถามใครทักนะไม่ค่อย ได้ยินนะจมูกเคยหอมดมดอมได้กลิ่นนะมันคราบ กายสิ้นทั่วสา รังพังอันกายเรานี้ อันกายเหล่านี้ ก็แสนจะพิกลก็ดูมันขาดมันสนแน่ไปเสียคงท่า ตาสองข้าง ทางซ้ายขวา เริ่มกลับเป็นฟ้า อยู่อาจิน อีกทั้งสมบัติ ว่าทั้งมวลทั้งเรือกส่วนไรนา ที่โยมนะอุตสาห์แสวงหากันเข้าไว้ละวันละหน่อยข้าวรันนิด ก็อย่าเพิ่งคิดนะเสียดายสมบัตินอกกายไม่จีรังการกระทั่งสมบัติ ทั้งภายนอกแน่นานีนา มีวันย้อนยอกมีติดตัวเราก็เหมือนดังเงาตามกายพอเราล้มตายน้ำหมดที่เพ่ง ไม่มี ก็เพราะเหตุฉะนั้น องค์พระสัมมาและท่านจึงตรัสไว้ว่า แน่คุณโยมชายหญิงเร่งพิจารณาเห็นกันความจริง นี่แหละชายหญิงนะเป็นสิ่งใหม่ จีรังก็มีเรื่อง อยู่ว่าก็เมื่อเวลาแล้วยังไม่ตาย โยมจะฝากอะไรเขาไว้เป็นอา โนสอน นี่โยมจะฝากนี้ หรือโยมจะฝากชั่ว ก็ให้เตรียมตัว กัน เสียก่อน เตรียมฝากเอาไว้เมื่อตอน ที่เรายัง ไม่ได้ อนิจจัง ทุกขัง เป็นอนัตตา ชีวิตคนเราเกิดมามันมีแต่เพียงเท่านี้นะโยมเอ้ย